ตรวจเช็คสินค้าของคุณนุชนกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องกดแป้ง เป็นรุ่นของเทฟลอนนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 25 เซนค่ะ นี่นะคะ ขนาดสินค้ามาตรงนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไหล่นะคะ คุณลูกค้าจะมีพวกไขควงหกเหลี่ยม ไว้ให้คุณลูกค้าปรับระดับตรงนี้หรือว่าถอดเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ ด้านในออกมาทำความสะอาดได้นะคะ มีด้านล่างนะคะ